สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ขอส่งกำลังใจให้กับแพทย์ พยาบาล บุคลากรทุกหน่วยงานที่ทำงานด้านสาธารณสุข องค์กรภาคเอกชน และจิตอาสา ที่ได้ปฏิบัติงานอย่างไม่ย่อท้อในการหยุดยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งกำลังใจให้กับเหล่าฮีโร่ที่กำลังปกป้องทุกคนอย่างเต็มที่ครับ
กสร ห่วงใย ส่งกำลังใจ ให้บุคลากรทางการแพทย์ สู้ สู้